Human Capital Management ระบบบริหารทุนมนุษย์ สร้างคนอย่างเป็นระบบ วิเคราะห์ความสามารถคนอย่างมีหลักการ นวัตกรรมเทคโนโลยีการบริหารพัฒนาคนอัจฉริยะ ระบบเน้นการวิเคราะห์คนด้วยหลักเกณฑ์ที่วัดผลได้ แบ่งเป็น ทักษะ Skill องค์ความรู้ Knowledge สมรรถนะเชิงพฤติกรรม Competency เราเรียกว่า เอส เค ซี ทำให้รู้ศักยภาพของคน และสามารถจัดหลักสูตรอบรม เพื่อพัฒนาคนให้ตรงตามเป้าหมาย Auto ไอ ดี พี ช่วยให้องค์กรมีศักยภาพเสริมความมั่นคง ยั่งยืน คนมีการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ตรงเป้าหมาย ตรงตามความต้องการของงาน จุดเด่นระบบทุนมนุษย์ ไฮไลท์ ใช้หลักสากลในการจัดทำระบบทุนมนุษย์ รวมถึงการวัดและประเมินผล สามารถระบุคุณสมบัติ เอส เค ซี ของแต่ละตำแหน่งงานได้อย่างละเอียด มีตารางคุณสมบัติ เอส เค ซี และข้อแนะนำให้ใช้ได้โดยง่าย คำนวณ และจัดทำแผนพัฒนาคน Auto ไอ ดี พี โดยอัตโนมัติ เก็บประวัติและการพัฒนา เอส เค ซี เพื่อดูความพร้อมและความสามารถในตำแหน่งงาน รู้แผนทดแทนตำแหน่งงาน และเส้นทางอาชีพของคนในองค์กรโดยอัตโนมัติ รู้พฤติกรรมของคนตามค่านิยมหลักขององค์กร รู้อารมณ์ความรู้สึกของคนในองค์กร ประโยชน์ที่คุณจะได้รับจาก Human Capital Management เอช ซี ดี พี Suite ลดเวลาลดคนในการวิเคราะห์และพัฒนาคน เพราะการประเมินที่ครบถ้วนและวิเคราะห์อย่างถูกต้อง ไม่สามารถทำได้ด้วยกำลังคนเพียงอย่างเดียว ระบบการประเมินและพัฒนาคนจะทำให้คนเก่งขึ้น องค์กรเจริญก้าวหน้า เป็นแบบแผนและใช้ได้จริง สร้างคนให้มีความสามารถในตำแหน่งงานโดยอัตโนมัติ คุ้มค่าได้ประโยชน์ต่อองค์กรจริง รู้ว่าคนเข้าออกเพราะอะไร คนใหม่ที่ต้องการต้องมีคุณสมบัติ เอส เค ซี อย่างไร ได้รู้ว่าคนไหนรับผิดชอบงานมากน้อย เมื่อเปรียบเทียบกับเพื่อนร่วมงานในระดับเดียวกัน ได้วิธีและระบบการขึ้นเงินเดือน และการให้โบนัสที่อัตโนมัติเที่ยงตรง รู้ความสามารถที่แท้จริงขององค์กร เพิ่มสมรรถนะองค์กร องค์กรเจริญขึ้น มีบริการถ่ายทอดองค์ความรู้ เวิร์กช็อป และสัมมนา เพื่อช่วยให้เกิดการเติบโตอย่างยั่งยืนและมั่นคง